สวัสดีครับ ยามค่ำคืนครับผม สายชนอีสานและทุ่งใต้ครับ คืนนี้ มาอยู่ในคลองครับผมกับพรานไนท์นะ พรานไนท์บอกว่า จะมาดำ ปลาดูสักคืนครับเพราะว่าน้ำมันดีแล้วครับ น้ำใสแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันคืนนี้เราจะเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับผม อยู่กับพรานไนท์ครับดำกุ้งครับผม ไม่เจอทีครับ
ตัว
ไม่เนี่ย ไม่จัดได้ไหม ขี้กุ้ง เอ้ยมาเลย ลงล้างแล้วไหม
นั่นเยอะ
ปลาขี้ขมครับ มาได้บอกว่ามีกุ้งนะใช่ไหม มีกุ้งใช่ไหม ไม่จัดไปจัดไป การในบอกว่าเจอหลายตัวครับผมตรงนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน การในบอกว่ามีตัวใหญ่อยู่ครับได้ยิงหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ เสียงยิงครับแต่ผมว่าไม่รู้จะได้ไม่ได้ครับผมยิงไปแล้วครับ น่าจะพลาดครับ
ปลาตัวน่ะ
ฮะ
ยิงปลาตัว
หยิบปลามาตัวครับจงบอก จัดไปจัดไป ครับวันนี้คืนนี้อยู่กับอีสานและทุ่งใต้ครับผม อยู่ผ่านไหนครับ ผ่านไหนผ่าจวดจวดครับคืนนี้ ดำปลาครับผม เอาขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยปรากฏนะ กดครับปรากฏครับ มีตัว ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ปลาอะไรยิงปลาอะไรไม่รู้ครับ กดเลย
แอบอ่ะ
ตัวครับ
ลุกเลยตัว
ฮะกุ้งอ่ะ มึงยิงยิงแล้วอ่ะ
ไม่ยิง
ตัวใหญ่ครับผมปลาอะไรบอกไม่ได้ยิงครับ มือกล้องลุ้นเต็มที่แล้วครับผม อึดอัดเป็นไงบ้างไม่รู้ น่าจะยิงติดสงสัยครับทีนี้
เฮ้ยยาย
ฮะ
ไม่ถูก
ตัวหลัง
จุดเลย ดอก
ไม่ถูกไม่ถูกครับผมไม่ถูก ผ่านในบอกมีผลงานแล้วครับผม นาย จัดมาจัดมาโอ้ ตัวนี้ใช้ได้ครับอยู่มุนหน่อยมุนหน่อยเลย ฐานไม่ไหวเลยยินนะยิน ตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ งานครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ครับผม ผ่านได้จัดนะครับปลาขี้ขมครับผมดูดิตัวสวยไหมได้จะได้ ผ่านมายิงครับอยู่หรือเปล่า ฮะ ไม่อยู่นะ
เยอะ
ไม่อยู่ ยิงไม่เข้าครับผม ทำไมบอกว่ายิงครับ ไม่รู้ตัวอะไรครับกุ้งหรือเปล่า นี่ก็ปลาครับมาดู งาน เยอะขึ้นมาไปดีกว่าเยอะ ยังยืดขึ้นไม่ได้อยู่นะ ยืดไม่ได้นะติดไม้ด้วย จับขึ้นมาหนาวครับสุราษฎร์ธานีก็หนาวครับผม ผ่านไหนคิดว่าตัวสั่นเลยครับ นี่เป็นไงครับปลาอะไรครับ ปลาขึ้นมาแล้วครับเอา ขี้ขมตัวเล็กครับ เอาละไอ้มุ้ย ขี้ขมครับผมจัดไป บรรยากาศ ช่วงหนาวๆครับ บ้านไม่ว่าหนาวกัน ต้องจัดครับ ก็เจอกุ้งไปแล้วครับผม เจอกุ้งไปแล้วหาปลาหากุ้งต่อครับ เจอกี่ตัวคืนนี้กุ้งครับ ปลาเจอมาหลายตัวแล้วครับ น้ำเชี่ยวครับผม อันไหน ก่อไฟแล้วครับผม หนาวครับ หนาวเกินครับ คืนนี้หนาวเกินครับ สุราษฎร์ธานีก็หนาวครับผม สภาพผ่านในครับผม บอกว่าเย็นหนักครับ อาการสาหัสครับคืนนี้ ต้องโดบยาครับโดบยาแล้ว หนักครับเคี้ยวกรอบๆด้วย ดังไฟแล้วครับคืนนี้ ผิงไฟก็ครับหนาวครับสุราษฎร์ก็หนาวครับผมสุราษฎร์หนาวเหมือนกันครับ ครับค่ำคืนนี้ก็ต้องยอมแค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่าหนาวเกินครับ สู้ไม่ไหวครับผ่านได้สู้ไม่ไหวครับ ประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ